สำหรับ EP นี้จะพามาเปลี่ยนสายพานลู่วิ่งไฟฟ้านะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็น FAIRTEX ADT 150 สำหรับเครื่องนี้ได้สอบถามกับทางลูกค้านะครับ สอบถามเบื้องต้น เครื่องนี้ใช้มาประมาณ 4 ปีถึง 5 ปีแล้วนะครับ ไม่เคย service ไม่เคยเปลี่ยนสายพานเลย อย่างที่เห็นนะครับ สายพานจุดรอยต่อครับ จะมีการชำรุดขาดตามอายุการใช้งานนะครับ ปกติแล้วสายพาน อายุของมันนะก็จะอยู่ประมาณ 5 ปี 6 ปีประมาณนี้ครับ ถ้าคอยหมั่นดูแลรักษาหรือ maintenance อย่างถูกต้องนะครับ ครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ได้ทำการถอดตัว ลูกกลิ้งหรือตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว roller ถอดทั้งด้านตัวท้ายและตัวด้านบนนะครับ ถอดออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ตัวแผ่นสไลด์ ให้เราถอดแค่ข้างเดียวพอ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดออกมาจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ตัวเส้นซ้ายมือ จะเป็นเส้นที่เอามาเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้จะเป็นสายพานพื้นทรายนะครับ เป็นเหมือนกระดาษทรายอะไรอย่างเงี้ยครับ จะหนา 1.8 3 ชั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายพานเส้นเดิมนะครับ ที่ผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชน <laughs> ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนนะ ใช่ไหมครับลูกค้า ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็จะมาเช็คความเรียบร้อยของสายพาน ว่ามันตึงหย่อนหรือเอียงซ้ายขวาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเรียกใช้บริการจากทางร้านนะครับ หรือท่านใดอยากจะซ่อมหรือสอบถาม ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ